พระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ กันดารวิถีบทที่ยี่สิบข้อที่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้านะครับ เนื้อพระคัมภีร์เมื่อวาน ก็โมเสสก็ตี หินสองครั้งโดยไม้เท้าดังนั้นสุดท้ายนี้เขาก็ ไม่สามารถเข้าไปแผ่นดินคานาอันได้ แต่เขาก็ ทำภาระหน้าที่ที่พระเจ้าทรงประทานให้ ดีที่สุด ถึงสุดท้ายนะครับ วันนี้เนื้อหาพระคัมภีร์วันนี้ก็โมเสส ก็ทรงสื่อสารผู้สื่อสาร ครับก็ไปยังกษัตริย์ของเอโดม นะครับเพื่อที่จะ ผ่าน แผ่นดินเอโดมไปนะครับ ข้อที่สิบสี่นะครับโมเสสส่งผู้สื่อสารจากคาเดสไปยังกษัตริย์ของเอโดมทูลว่า พี่น้องของพระพระบาทคือคนอิสราเอลกล่าวดังนี้ว่า พระพระบาททรงทราบถึงความทุกข์ยากทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับเราแล้ว ก็เอโดมเป็นบรรพบุรุษของเอสาว แล้วก็ชนชาติอิสราเอลก็บรรพบุรุษของยาโคบ ดังนั้นเอโดมกับอิสราเอลเหมือนพี่น้องกันครับ ดังนั้นก็โมเสสก็บอกเลยว่าเป็น เอโดมก็เป็นพี่น้องของอิสราเอลครับ แล้วก็ต่อไปนั้นก็เขาก็ พูดถึงการทรงนำที่มาจากพระเจ้านะครับข้อที่สิบห้าที่สิบหกนะครับ ว่าบรรพบุรุษของเราลงไปยังอียิปต์และเราอาศัยอยู่ในอียิปต์เป็นเวลานานและคนอียิปต์ได้ข่มเหงเราและบรรพบุรุษของเราและเมื่อเราร้องทูลต่อพระยาเวห์พระองค์ทรงสดับเสียงร้องของเราและพระองค์ทรงส่งทูตสวรรค์องค์หนึ่งนำเราออกจากอียิปต์และเราได้มาอยู่ที่คาเดสซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ชิดพรมแดนของฟาฟราบา โมเสสก็พูดถึงการทรงนำของพระเจ้า ครับที่มีต่อชนชาติอิสราเอล ครับแล้วก็ข้อที่ สิบเจ็ดนะครับเขาบอกว่า ขอทรงให้เราผ่านเขตแดนของฟาฟราบาเป็นแผ่นดิน แผ่นดิน เอโดมนะครับ เราจะไม่ผ่านไร่นาหรือสวนองุ่นเราจะไม่ดื่มน้ำจากบ่อเราจะเดินไปตามทางหลวงและเราจะไม่หันออกไปทาง ขวามือหรือทางซ้ายมือจนกว่าเราจะผ่านพ้นพรมแดนของฟาฟราบา ในตอนนั้นแต่ กษัตริย์เอโดม ก็ทำยังไงกษัตริย์เอโดมก็ปฏิเสธ ครับการขอร้องของโมเสสนะครับ แต่กลับเขาก็ตอบสนองยังไงข้อที่สิบแปดบอกว่าแต่เอโดมกล่าวกับโมเสสว่าเจ้าจะผ่านไปไม่ได้ ไม่ฉะนั้นเราจะออกมาสู้กับเจ้าด้วยดาบนะครับ ก็กษัตริย์เอโดมก็ ปฏิเสธ การขอร้องโมเสส ดังนั้นสุดท้ายนี้ ก็โมเสสก็เลือก ทางอ้อมไปนะครับ ในตอนนั้น ก็ชนชาติอิสราเอลก็มีกำลังมากกว่า เอโดม ดังนั้นถ้าทำสงครามกับเอโดมนั้นก็สามารถ ชัยชนะได้แต่โมเสสก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น แม้ว่าโมเสสกับคนอิสราเอลถูกปฏิเสธจาก กษัตริย์เอโดม แต่ เขาก็ ยอมรับ นะครับสิ่งนี้ และไปทางที่ไม่ทำแผนการไว้นะครับ แม้ว่าโมเสสก็ถูกปฏิเสธ แต่เขาก็ไม่ได้หนักใจไม่ได้หมดหวัง และ ไม่ได้พยายามจะแก้ไขโดยวิธีของตัวเองด้วย แต่ เขาก็ คิดกันว่า เป็นสิ่งนี้เป็นพระเจ้าไม่อนุญาตให้ ดังนั้นจึงเลือก ทางอื่น สำหรับชีวิตเรานะครับมีกรณีมากมายที่ ไม่สามารถเป็นไปได้ตาม แผนการของเรานะครับ ในตอนนั้นเราต้องมองเห็นพระเจ้าที่อยู่เบื้องหลัง ถ้าโมเสสผ่าน แผ่นดินเอโดมไปนั้นก็สามารถไปเร็วได้ แต่ตอนนี้ไม่สามารถเป็นไปได้ ดังนั้นต้องโอมไป ก็พระเจ้าทรงให้ ชนชาติอิสราเอลไปช้า นี่เป็นสิทธิอำนาจก็ที่มีต่อชนชาติอิสราเอลนี่เป็นควบคุมของพระเจ้า ดังนั้น เราก็ต้องการยอมรับสิทธิอำนาจของพระเจ้าที่มีต่อเรานี่เป็นความเชื่อของเราครับ เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้า บางที การตอบสนองจากพระเจ้าก็ช้ามากไป ในตอนนั้นเราต้องทำยังไง เหตุผลที่พระเจ้าทรงให้คำตอบช้า เหตุผลที่พระเจ้าไม่ทรงนำเราเพราะอะไร แม้ว่าเราอธิษฐานกับพระเจ้ามีความรู้สึกถูกปฏิเสธจากพระเจ้าไหม ถ้าอย่างนั้น ขอให้ ไปช้าๆนะครับ ชนชาติอิสราเอลก็ ไม่ได้ ต่อสู้กับเอโดมเพราะว่าเอโดมก็เป็นเอ่อเป็นพี่น้องของอิสราเอล และเป็นจุดหมายปลายทางของอิสราเอล เป็นอะไรไม่ใช่แผ่นดินเอดิมเอโดมนะครับ พูดอีกในหนึ่งว่า เป็นทางเอโดมนั้นก็ไม่ใช่ทางที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้ ดังนั้นทางเอโดมก็เป็นทางที่ถูกปิด กับ ชนชาติอิสราเอล เมื่อเราเดินทาง แห่งชีวิตนะครับ ก็บางที นะครับไม่สามารถ ไป ทางที่ เราทำแผนการไว้ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องการโอมไป ต้องการโอมไปครับ เมื่อชีวิตของเรานะครับ แม้ว่าพยายามจะไป แต่ไม่สามารถเป็นไปได้ ก็แม้ว่าเราพยายามจะ เปิดทาง โดยการบังคับ แต่ไม่สามารถเปิดทางได้ มีกรณี แบบนี้ก็เยอะมากใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้น เราต้องการ พิจารณาดูว่าเป็นทิศทางที่ตัวเองไปนั้นถูกต้องไหม แม้ว่าชนชาติอิสราเอลไม่สามารถผ่านแผ่นดินเอโดมไปได้นั้น แต่จุดหมายปลายทางของชนชาติอิสราเอลคือแผ่นดินคานาอัน เวลาที่ เข้าไปแผ่นดินคานาอันน่าจะเลื่อนไปแล้วแต่จุดหมายปลายทางก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าอย่างนั้น เมื่อเราไม่สามารถไปอย่างเร็วนะครับ ขอหยุดก่อนนะครับและทิศทางที่ตัวเองไปนั้นถูกต้องหรือเปล่า ก็ถามกับพระเจ้านะครับ ถ้าเรานะครับก็ ไป ไปอุ้มไปนั้นนะครับก็เป็นเป็น เป็นเวลาที่ต้องตรวจ แล้วก็พิจารณาดูว่า แล้วก็ทิศทางของ ชีวิตของตัวเองถูกต้องหรือเปล่าครับ แต่กลับก็โดยเวลานั้นก็ทำให้เราระลึกถึงสิทธิอำนาจของพระเจ้าที่มีต่อเราอย่างลึกซึ้งด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่อาโรนจะจากไปอยู่กับประชาชนของเขา เพราะเขาจะไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินซึ่งเรายกให้แก่คนอิสราเอลครับ ในตอนนั้น ก็อาโรนนะครับมหาปุโรหิต ก็จากไปอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบสามปีนะครับ เป็นความตายของ อาโรนนั้นก็ทำให้ ชนชาติอิสราเอลมีความรู้สึก โศกเศร้ามากนะครับ ในตอนนั้นพระเจ้าทรงตรัสเหตุผลที่ อาโรนก็ไม่สามารถเข้าไปแผ่นดินคานาอันได้ครับเพราะเจ้าทั้งสอง กบฏต่อคำสั่งของเราที่น้ำแห่งเมริบานะครับ ในตอนนั้นก็อาโรนก็ เข้าใจ และก็ยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้า ครับ แล้วแล้วก็เขาก็ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ดังนั้นยอมฟัง ยังถ่อมตัวลงนะครับ แล้วก็ต่อไปข้อที่ยี่สิบห้าข้อที่ยี่สิบหกจงนำอาโรนและ เอเลซาเอเลอาซาร์ลูกของเขาขึ้นมาบนภูเขาโฮร จงถอดชุดเสื้อตำแหน่งของอาโรนแล้วสวมให้แก่เอเลซาร์ก็ลูกของเขาอาโรนจะจากไปเขาจะสิ้นชีวิตที่นั่น แล้วก็อาโรนก็ทำตาม เขาก็ทำตาม คำสั่งของพระเจ้าแล้วก็สุดท้ายนี้ก็อาโรนก็เสียชีวิตในภูเขานะครับ แม้ว่าอาโรนไม่สามารถเข้าไปแผ่นดินคานาอันแต่เขาก็พันเขาก็ทำภาระหน้าที่ที่พระเจ้าทรงประทานให้ดีที่สุด เขาก็เป็นผู้รับใช้ที่พระเจ้าทรงเลือก และเป็นผู้ที่ ทำภาระหน้าที่ที่พระเจ้าทรงประทานให้อย่างสัตย์ซื่อ แน่นอนว่ามีความล้มเหลวและก็มีความอ่อนแอ และ เป็นเขาก็ไม่สามารถเข้าไปแผ่นดินคานาอัน แต่ เป็นภาระหน้าที่ของอาโรนนั้นก็จบแค่นี้นะครับ ดังนั้นเขาก็ยอมรับว่าภาระหน้าที่ที่พระเจ้าทรงประทานให้ก็จบแค่นี้และจากไป เป็นเขาซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ไม่สามารถไม่ไม่อยากไปไม่อยากเข้าไปแผ่นดินคานาอันหรอกครับ เขาก็ ไม่อยากจะเข้าไปแผ่นดินคานาอันแต่เขาก็วางความปรารถนาของเขาลงต่อหน้าพระเจ้า และไม่ได้ต่อต้าน พระเจ้าอะไร ไม่ได้ต่อต้านอะไรกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าไม่อนุญาตให้เขาไปนะครับ ชีวิตของผู้เชื่อเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ สิ่งที่พระเจ้า อนุญาตให้นั้นก็ต้องการ ทำอย่างสัตย์ซื่อ แต่ สิ่งที่พระเจ้าไม่อนุญาตให้นั้นก็ต้องการ วางสิ่งที่ตัวเองปรารถนานั้นก็ลงและต้องยอมรับ ต่อหน้าพระเจ้าด้วยนะครับ เป็นชีวิตของอาโรนนะครับก็สวยงามมาก ก็สุดท้ายนี้เพราะอะไรเพราะเขาก็ รับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ยิ่งกว่านั้นแล้วก็เขาก็วางความปรารถนาของตัวเองลงต่อหน้าพระเจ้านะครับ มีหลายคนนะครับก็ มีความจงรักภักดีต่อหน้าพระเจ้า ตอนแรก แต่สุดท้ายนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายสุดท้าย วันสุดท้ายของเราก็ ต้องเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ต้องการฝึกฝนที่จะวางความปรารถนาของเราต่อหน้าพระเจ้า ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น วันสุดท้ายของชีวิตเราก็ ไม่น่าจะ น่าจะไม่สวยงามก็ได้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ วาง ทุกสิ่งทุกอย่างต่อหน้าพระเจ้าโดยการพึ่งพาอาศัย สิทธิอำนาจของพระเจ้าที่มีต่อเรานะครับแล้วถวายเกียรติพระเจ้าด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ เมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ ถูกปฏิเสธจากพระเจ้า ขอให้เราตระหนักว่า เป็นเราเป็นคนที่อยู่ใต้พระเจ้า และ ก็ยอมรับก็สิทธิอำนาจของพระเจ้าด้วยแล้วก็ขอให้เราก็ติดตามพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ไปด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน